แนวคำถามเกี่ยวกับหลักสูตรชุดที่ หนึ่ง นะครับ คำถาม การศึกษาเป็นกระบวนการ คำตอบ เป็นกระบวนการจัดให้มนุษย์โดยการสั่งสอนนะครับ คำถาม การใช้หลักสูตรเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาเพื่อ คำตอบ เพื่อจัดการศึกษาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายนะครับ คำถาม หลักสูตรที่ดีจะต้อง คำตอบ จะต้องมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและสังคมนะครับ คำถาม หลักสูตรหมายถึง คำตอบ หลักสูตรหมายถึงศาสตร์ที่จัดทำขึ้นเพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เกิดแก่ผู้เรียนทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ โดยแต่ละคนมีพัฒนาการที่เต็มตามศักยภาพของตนเองนะครับ คำถาม เอกสารในรูปของตัวหลักสูตร คำตอบ เอกสารในรูปของตัวหลักสูตรประกอบด้วย คู่มือครู หน่วยการเรียนรู้ หนังสือเรียน หนังสือเสริมประสบการณ์ สื่อการเรียนรู้ และอุปกรณ์ในรูปแบบต่างๆนะครับ ถาม คุณสมบัติของหลักสูตรแบ่งออกเป็น คำตอบ คุณสมบัติของหลักสูตรแบ่งออกเป็น หนึ่ง เป็นพลวัต สอง เป็นกระบวนการต่อเนื่อง และ สาม จำเป็นต้องใช้กิจกรรมอื่นเข้ามาช่วยนะครับ คำถาม ผู้เรียนจะต้องมีชีวิตที่ราบรื่น เห็นประโยชน์ส่วนรวม เป็นความสำคัญของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ คำตอบ ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือกำหนดเนื้อหานะครับ คำถาม เป็นความหวังว่าเมื่อจบหลักสูตรแล้ว ผู้เรียนมีคุณลักษณะอย่างไร เป็นองค์ประกอบของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ คำตอบ ที่เกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายนะครับ คำถาม จัดรูปแบบใด เนื้อหามีสัดส่วนอย่างไร ระยะเวลาเท่าใด มีการแบ่งเวลาในแต่ละเนื้อหา เป็นองค์ประกอบของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ คำตอบ เป็นองค์ประกอบของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของหลักสูตรนะครับ คำถาม แนะแนวการใช้หลักสูตร สนองเจตนารมณ์ของหลักสูตร เป็นองค์ประกอบของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ คำตอบ เป็นองค์ประกอบของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการใช้หลักสูตรนะครับ พบกับแนวคำถามเกี่ยวกับหลักสูตรในชุดต่อไปนะครับ